I am Mr. Sokree Chanel. Please subscribe. Today I want to talk about family success. The book is always mean my stay at home, pick up on road book to read in the library. I want to spread knowledge to my FC friends. สวัสดีครับ ผม Mr. sokree Channel กด Subscribe พอดีจะเผยแพร่เรื่องความรู้เกี่ยวกับ Psychology Ideology ได้พบหนังสือ 20 ปีผ่านมาในห้องสมุดของผมก็อยากเผยแพร่เรื่องความสำเร็จของชีวิตมนุษย์ มีความรู้ก็จะ to spread knowledge สำหรับคนรุ่นหลังๆรุ่น Mr. sokree Channel ก็เอลี่แล้ว ก็เดินทางผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว วันนี้จะมาพูดเรื่อง Love Family Success ความรักครอบครัวและความสำเร็จ This book say คนเราทุกคนมีเวลา 24 hours มีเวลา 24 ชั่วโมงต่อวันนะครับ เหมือนกับทุกๆคน แต่การจัดสรรให้เหมาะสมกับชีวิตแต่ละคนนั้นเป็น The time เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จ หากว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเกินไป ยอมทำให้สิ่งอื่นไร้ค่าไปอย่างน่าเสียดาย หลายคนนั้นมักจะมีปัญหาหรือ problem เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว การทำงานเกิดจากไม่ค่อยมีการแบ่งเวลาที่เหมาะสม You must lose the important ทำให้ต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ในระหว่างเดินทางไปบนถนนแห่งความสำเร็จ และต่อมานั่งเสียใจที่หลัง ที่ความจริงแล้วหากว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว ใช่ว่าไม่มีทางออกไปเสียทีเดียว เพียงคุณคิดให้ต่างจากที่แล้วมาเท่านั้น This book say never spend time on work more than family. อย่าให้เสียเวลากับงานมากกว่าคนที่คุณรัก ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนี้มาต้องทำงานเลี้ยงชีพตัวเอง ชีวิตแข่งขัน และครอบครัวยังเคร่งเครียด ทำให้คนส่วนมากกลายเป็นคนบ้างาน crazy ไปในที่สุด คุณอาจจะมีเศรษฐกิจในครอบครัวที่ดีมาก แต่ทางกลับกับคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวกลับต่ำลง Law you know. ทำให้สุดท้ายไม่ใช่เพียงตัวคุณคนเดียวนะครับล้มเหลว จะกลายเป็นว่าคนทั้งครอบครัวพากันล้มเหลวบนเส้นทางแห่งชีวิตด้วยกันทั้งหมด all บางคนหาข้ออ้างว่าเรื่องของครอบครัวและงานนั้นไปด้วยกันไม่ได้ จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นใหญ่ ส่วนอีกอย่างต้องยอมรับว่าต้องตกเป็นเรื่องรองไป นั้นอาจจะใช้ได้กับบางครอบครัวที่มีความรักและผูกพัน ความเข้าใจกันที่มีสูงอยู่แล้ว แต่หากว่าครอบครัวธรรมดาสามัญอาจจะทำให้บ้านแตกเอาได้ง่ายๆเลยครับ Broken heart, broken family is broken. เมื่อใดก็ตามที่อยู่บนทางแยกระหว่างครอบครัวและงาน ขอให้คุณจงเลือกครอบครัวและคนที่คุณรักไว้ก่อนเสมอครับ เพราะความสำเร็จแม้ว่าจะได้มาไม่มีความหมายหากไม่มีคนที่คุณรักและรักคุณร่วมฉลองความสำเร็จด้วย ความสำเร็จที่เดียวดายไม่ต่างจากสายลมที่พัดมาให้ชื่นใจแวบเดียวและจากไปไม่ได้ทิ้งความทรงจำดีๆไว้ที่ระลึกถึงเลย จงให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักให้มาก แม้ว่าจะทำให้ความสำเร็จนั้นช้าไปอีกนิดหนึ่งไม่เป็นไร เพราะพวกเขาเหล่านั้นเป็นเสมือนกำลังใจที่ผลักดันให้คุณไปสู่เป้าหมาย หากคุณไม่มีกำลังใจเหล่านั้น การไปถึงเป้าหมายจะกลายเป็นเรื่องยากกว่าเดิมในทันที การรักษาความรักและครอบครัว ให้คุณลุกขึ้นมา สู้กับความล้มเหลวและอุปสรรคนานาประการ คุณสามารถพ่ายแพ้ในสนามแห่งการทำงานหลายครั้งได้ เพราะยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จงอย่าพ่ายแพ้ในสนามแห่งความรักและครอบครัวเป็นอันขาด เพราะนั้นจะทำให้คุณพ่ายแพ้ไปทางชีวิต ยังไม่มีโอกาสลุกขึ้นสู้ใหม่ Mr. Sokree Channel, please subscribe and thank for this honors books.
Give me a little more dark in the spotlight.
Bye bye. See you again. พบกันใหม่นะครับ ให้ความรู้ to spread knowledge to my FC, my YT friends. Okay, good night. Thank you very much. Please subscribe my channel.
My only, my bestie. Let me if you want tonight. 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 Let me if you want.